มันไม่เป็นปัญหาเกี่ยวกับตัวฐาน ก็เป็นปัญหาเกี่ยวกับตัวเลขยกกำลังนะครับสำหรับเรื่องนี้เนี่ยมีแค่สองกรณีเท่านั้น สังเกตครับ ข้อนี้เนี่ยเราสามารถทำให้อะไรมันเท่ากันได้ มันทำให้ฐานเท่ากันได้ถูกไหมครับ สังเกตที่ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า แปดสิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ด และ สองร้อยสี่สิบสาม ตัวประกอบตัวเดียวกันคืออะไรครับ คือ สาม นั่นเองนะครับ วิธีที่ง่ายที่สุดนะครับสำหรับเรื่องของเลขยกกำลัง น้องหาตัวประกอบเฉพาะ เน้นย้ำนะว่าเป็นตัวประกอบเฉพาะของมันออกมาก่อน ซึ่งพี่เห็นปุ๊บเนี่ยเห็นไหมมันมี สาม เป็นตัวประกอบหมดเลยสำหรับ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ครับ มันคือ สาม นะครับ ยกกำลังเท่าไหร่ครับ สาม ยกกำลัง หก นะครับ สาม ยกกำลัง หก นั่นเองนะครับ ทั้งหมดยกกำลัง n บวก สาม ยกกำลัง สี่ ทั้งหมดยกกำลัง สอง n หารด้วย ยี่สิบเจ็ด คือ สาม ยกกำลัง สาม ทั้งหมดยกกำลัง n บวก สองร้อยสี่สิบสาม ครับ คือ สาม ยกกำลัง ห้า ทั้งหมดยกกำลัง n นะครับสำหรับคนที่เข้าใจอยู่แล้วนะ น้องไม่ต้องเขียนขั้นตอนให้มันแบบขนาดนี้ก็ได้เนาะอันนี้คือละเอียดไปนะครับ อันเนี้ยเห็นไหมครับ มันอยู่นอกวงเล็บก็จริง น้องสามารถคูณเลขยกกำลังได้เลยนะครับ มันคือ สาม ยกกำลัง หก n บวก สาม ยกกำลัง แปด n ส่วนด้วย สาม ยกกำลัง สาม n บวก สาม ยกกำลัง ห้า n นั่นเองนะครับ ทั้งหมดยกกำลัง หนึ่ง ส่วน n นะครับสำหรับคนที่เข้าใจแล้วเนี่ยน้องสามารถจัดรูปให้อยู่ในรูปนี้ได้เลยนะครับ มันจะไวขึ้นเนาะสังเกตต่อครับ มันมีอะไร มันมีอะไรที่เราสามารถทำได้ต่อนะครับ ลองดึงตัวร่วมดู ข้างบนครับ พี่ดึง สาม ยกกำลัง หก n ออกมา ในวงเล็บจะเหลือ หนึ่ง บวก สาม ยกกำลัง สอง n ข้างล่างครับ พี่ดึง สาม ยกกำลัง สาม n ออกมา ในวงเล็บจะเหลือ หนึ่ง บวก สาม ยกกำลัง สอง n ทั้งหมดยกกำลัง หนึ่ง ส่วน n เห็นไหมครับ มันมีตัวที่ตัดกันได้ หนึ่ง บวก สาม ยกกำลัง สอง n ตัดกันไปได้เลยนะครับ มันจะเหลือแค่ สาม ยกกำลัง หก n ส่วน สาม ยกกำลัง สาม n ครับ ฐานเหมือนกันนะครับนำเลขยกกำลังมาลบกันจะเหลือแค่ สาม ยกกำลัง สาม n ทั้งหมดยกกำลัง หนึ่ง ส่วน n ตัดตัด สาม ยกกำลัง สาม เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ข้อนี้ง่ายๆเลย ข้อแปดตอบ สาม นะครับ